วิตามินและเกลือแร่ที่ต้องกินด้วยกัน 5 คู่ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าวิตามินกับเกลือแร่บางชนิดก็เปรียบเหมือนความสัมพันธ์นะบางคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อการส่งเสริมกัน แต่บางคู่ก็เป็นศัตรูกัน ขัดแย้งกันขัดขากันตลอดเวลา ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะกินอาหารเสริมให้ได้ประสิทธิภาพที่สุด ท่านผู้ชมดูคลิปนี้ให้จบนะครับ5 คู่วิตามินและเกลือแร่ถ้าเกิดไม่ได้กินด้วยกัน อาจจะทำให้สุขภาพเสียได้ ทุกอย่างบนโลกนี้เกิดมาย่อมเป็นของคู่กันครับ ไม่เว้นวิตามินและเกลือแร่บางครั้งกินคู่กันดี แต่บางครั้งกินคู่กันแล้วเสียท่านผู้ชมต้องดูให้เป็นนะ สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับ coach bank ชิระนักวิทยาศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ ในช่อง coach bank ช่วงวิชาการเข้าใจง่าย วันนี้คุยกันถึง 5 คู่เลยนะครับ วิตามินกับเกลือแร่ที่ควรที่จะกินด้วยกัน เพราะว่าถ้าเกิดไม่กินด้วยกันอาจจะเกิดผลเสีย แล้วถ้าเกิดไม่กินด้วยกันอาจจะไม่ดูดซึม มาถึงคู่แรกเลย วิตามินดีกับแคลเซียม วิตามินดีด็อกเนี่ยครับเป็นวิตามินที่ถูกให้ความสำคัญน้อยสมัยก่อนนะ แต่สมัยนี้ปีที่ผ่านมานี่เองมีคนพูดถึงวิตามินดีเยอะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีมาก ในความเป็นจริงเราสามารถรับวิตามินดีได้จากธรรมชาติ อาหารบางชนิดอาหารเสริมแล้วก็แสงแดดนะฮะไม่ค่อยมีแหล่งได้วิตามินดีเยอะเท่าไหร่ ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าร่างกายของเราจำเป็นต้องใช้มันมากๆเลย เพื่อที่จะช่วยเอาแคลเซียมเนี่ยไปทำงานได้ดีขึ้นและทำให้เราดูดซึมแคลเซียมฟอสฟอรัสไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นวิตามินดีจึงถือเป็นคู่หูกับแคลเซียมที่เราควรที่จะจับคู่รับประทานร่วมกัน อย่างที่สุดบางครั้งมีผู้ที่ไปพบแพทย์ด้วยภาวะขาดแคลเซียมหมอจะจ่ายวิตามินดีเพิ่มมาให้ด้วยก็เพราะว่าตรงนี้แหละครับมันต้องทานด้วยกัน วิตามินดีนอกจากจะช่วยให้เรารับแคลเซียมได้มากขึ้นแล้ว ประโยชน์อีกหลายอย่างทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่ายช่วยรักษาเยื่อบุตาอักเสบ รู้แบบนี้แล้ว ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะได้ประโยชน์แบบคูณ 2 อย่าลืมกินวิตามินดีคู่กับแคลเซียมเป็นประจำด้วยนะครับ coach bank ครับแล้วถามว่าปริมาณเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมการทานวิตามิน 2 ตัวนี้ในแต่ละวันเป็นคำถามดีมากเลยนะสำหรับคนที่อายุไม่เกิน 70 ผู้ใหญ่ปกติยังไม่ถึงวัยชราควรที่จะได้รับวิตามินดีวันละ 600 IU ส่วนแคลเซียมประมาณ 1,000 มิลลิกรัมครับ ถ้าเกิดทานเป็นอาหารเสริมสามารถทานได้วันเว้นวันนะครับ วิตามินดีไม่จำเป็นต้องทานทุกวันเพราะว่ามันสะสมในร่างกายได้ วิตามินและเกลือแร่คู่ที่ 2 ที่ควรจะทานพร้อมกันคือวิตามิน B12 และโฟเลตวิตามิน B12 เป็นหนึ่งในวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะครับและประโยชน์ที่โดดเด่นที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการเพิ่มพลังงานดังนั้นถ้าหากท่านผู้ชมรู้สึกเหนื่อยชาและไม่สดชื่นเพียงแค่กินวิตามิน B12 เป็นประจำก็สามารถช่วยได้แล้วครับวิตามิน B9 หรือที่เรารู้จักกันกรดโฟลิก folic acid สำหรับ folic acid หรือว่าโฟเลตมีอีกชื่อนึงนะครับก็คือวิตามินตัวเดียวกันนั่นแหละต่างกันที่ folic acid เป็นชื่อเรียกวิตามิน B9 ที่ได้จากการสังเคราะห์ขึ้นโฟเลตเป็นวิตามิน B9 ที่ได้จากธรรมชาติดังนั้นเราควรเลือกเป็นแบบโฟเลตจะดีกว่าเพราะมันธรรมชาติมากกว่าครับหน้าที่ของวิตามิน B9 ต่อร่างกายไม่ว่าจะเป็นโฟเลตหรือกรดโฟลิกล้วนมีหน้าที่เดียวกันก็คือการสร้างเม็ดเลือดแดงของแถมก็คือช่วยในการควบคุมการทำงานของสมองและช่วยเรื่องการสังเคราะห์โปรตีนใครเป็นโรคเลือดจางรีบกินเลยนะครับโฟเลตและเมื่อเรารับประทานวิตามินทั้งสองร่วมกันโค้ชแบงค์บอกเลยครับว่าร่างกายท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์สูงสุดไม่นานมานี้ได้อ่านเจอบทความวิชาการของดร.ลิสนักโภชนาการจากศูนย์การแพทย์เว็กชเนอร์มหาวิทยาลัยรัฐโอไฮโอโคลัมบัสบอกไว้ว่าวิตามิน B12 6 และ 9 สามารถทำงานร่วมกันเพื่อช่วยยับยั้งโฮโมซิสเตอีนเป็นสารก่อการอักเสบนั่นก็คือไปช่วยลดการอักเสบนั่นเองโดยกรดตัวนี้มีส่วนในการทำให้เกิดโรคหัวใจนะถ้ามีโฮโมซิสเตอีนเยอะความเสี่ยงโรคหัวใจจะมากขึ้นวิตามิน B12 ยังช่วยผลิตปลอกหุ้มไขมันที่เราเรียกว่าไมอีลีนที่ล้อมรอบและป้องกันเส้นประสาทของคุณเมื่อคุณขาดวิตามิน B12 เซลล์ประสาทก็จะไม่สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องอย่างไรก็ตามอาการชาเสียวซ่านที่มือหรือเท้าก็จะถือเป็นสัญญาณเงียบในการขาดวิตามิน B12 ดังนั้นการรับประทาน B12 ให้ดีต้องรับประทานคู่กับโฟเลตเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดวิตามิน B12 จะได้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับถามว่าจำเป็นต้องกินเท่าไหร่คะถึงจะเพียงพอไปบำรุงสมองแล้วก็บำรุงเม็ดเลือดปริมาณที่เหมาะสมในการกิน B12 โดยทั่วไปผู้ใหญ่ก็คือ 2.4 ไมโครกรัมนะครับไม่ใช่กรัมนะไมโครกรัมคนสูงอายุสตรีมีครรภ์และสตรีให้นมบุตรอาจจะต้องมากขึ้นแต่ว่าต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับส่วนปริมาณกรดโฟลิกที่แนะนำให้บริโภคต่อวันสำหรับผู้ใหญ่จะอยู่ที่ตามตารางนี้เลยนะครับผู้ชายผู้หญิงแต่ละอายุเนี่ยจะไม่เท่ากันส่วนใหญ่แล้วผู้ชายจะ 150-200 ไมโครกรัมต่อวันผู้หญิง 150-180 ไมโครกรัมต่อวันผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์หรือวางแผนตั้งครรภ์400 ไมโครกรัมต่อวันเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ ในธรรมชาติอาหารแต่ละอย่างเช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่มันม่วงถั่วแดงผักใบเขียวจะมีสารอาหารพวกนี้อยู่แล้วมาเป็นคู่กันทั้ง B9 และ B12 แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านผู้ชมต้องการกินเป็นอาหารเสริมก็ต้องศึกษาให้ดีหน่อยศึกษาให้ลึกลงไปกินสารอาหารพวกนี้ร่วมกันเพื่อให้ได้ประโยชน์ไม่เสียคุณภาพและไม่เสียสุขภาพครับดูโค้ชแบงค์มาถึงตอนนี้แล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะครับท้ายคลิปจะบอกถึงอาหารธรรมชาติด้วยที่กินร่วมกันก็จะได้วิตามินเหมือนกันครับ วิตามินและเกลือแร่ที่ควรที่จะกินร่วมกันเป็นคู่กันคู่ที่ 3 คือไนอาซินกับทริปโตแฟนไนอาซินหรือนิโคตินาไมด์อาจจะฟังดูไม่ค่อยคุ้นหูนะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าวิตามิน B3 ก็จะคุ้นหูขึ้นมาเลยเนาะไอตัวเนี้ยประโยชน์มากเลยนะครับเพราะว่ามีส่วนช่วยในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตไขมันและโปรตีนใช่ครับมันเพิ่มเมตาบอลิซึมทำให้เมตาบอลิซึมคุณเป็นไปอย่างปกติใครที่การเผาผลาญเอื่อยขี้เกียจไม่ค่อยเผาผลาญอาจจะขาดวิตามิน B3 อยู่ได้นะครับแล้วมันช่วยเซลล์ประสาทด้วยให้สื่อสารกันได้ดีช่วยรักษาคุณภาพผิวหนังลิ้นและเนื้อเยื่อของระบบย่อยอาหารจำเป็นสำหรับการสังเคราะห์ฮอร์โมนเพศด้วยครับดังนั้นคนจึงนิยมทานอาหารเสริมไนอาซินเป็นส่วนผสมโดยส่วนมากมักจะพบไนอาซินอยู่คู่กับทริปโตแฟนอยู่แล้วก็เพราะว่าวิตามินคู่นี้เขาทำงานร่วมกันหลังจากรู้จักไนอาซินกันไปแล้วเรามารู้จักกับทริปโตแฟนนิดนึงนะมันไม่ใช่วิตามินเกลือแร่แต่เป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นด้วยนะครับเป็น essential amino acid ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์ขึ้นเองได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นสมองเราจะนำไปใช้ได้ก็ต่อเมื่อทริปโตแฟนถูกรวมเข้ากับวิตามิน B3 วิตามิน B6 และแมกนีเซียมเมื่อรวมกันแล้วสารทั้งหมดจะถูกนำไปใช้ในการสังเคราะห์สารเซโรโทนินหรือว่าสารสื่อประสาทที่ทำงานด้านการสื่อสารภายในสมองถ้าเกิดท่านผู้ชมขาดเซโรโทนินเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าสมองจะทำงานไม่ปกติซึ่งเป็นหนึ่งในสารที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนอนหลับของร่างกายด้วยคนที่เป็นโรคซึมเศร้าจำเป็นต้องมีสารเซโรโทนินเยอะๆนะเรียกได้ว่าการขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมเลือกรับประทานอาหารเสริมที่มีไนอาซินก็ต้องดูให้แน่ชัดว่ามีทริปโตแฟนผสมอยู่หรือไม่ไม่งั้นแล้วจะไม่ได้รับประโยชน์สูงสุดโค้ชแบงค์ครับแล้วไนอาซินกับทริปโตแฟนต้องกินปริมาณเท่าไหร่เป็นคำถามที่ดีนะครับร่างกายคนปกติได้รับไนอาซินวันละ 6.6 มิลลิกรัมต่อ 1,000 กิโลแคลอรี่ก็พอแล้วครับส่วนเด็กทารกได้รับวันละ 5-8 มิลลิกรัมเท่านั้นส่วนทริปโตแฟนในผู้ใหญ่ควรรับประทานเพียง 1 กรัมวันละ 3 ครั้งสูงสุดไม่เกิน 6 กรัมนะครับต่อวันก็พอแล้วครับมาถึงคู่ที่ 4 เกลือแร่และวิตามินคือโซเดียมกับโพแทสเซียมโค้ชแบงค์คะแล้วเราควรหลีกเลี่ยงโซเดียมไม่ใช่เหรอคะเขาไม่ให้เรากินเกลือนี่ก่อนอื่นเลยขอพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักโซเดียมนิดนึง มันคือเกลือแร่ชนิดหนึ่งเหมือนกันครับที่มันมีเยอะแล้วมันทำให้อาหารรสชาติเค็มใช่ไหมแต่ก็มีความสำคัญต่อการควบคุมสมดุลน้ำและของเหลวในร่างกายมีจุดเด่นคือสามารถควบคุมความดันโลหิตและการทำงานของเส้นประสาทได้แถมยังช่วยในเรื่องการดูดซึมสารอาหารที่จำเป็นผ่านทางไตและลำไส้เล็กด้วยครับส่วนโพแทสเซียมก็เป็นแร่ธาตุสำคัญอีกตัวหนึ่งเช่นกันที่มีความจำเป็นต่อร่างกายช่วยในการทำงานของระบบประสาทต่างๆให้ร่างกายเป็นปกติควบคุมสมดุลของแร่ธาตุต่างๆในเลือดให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมกับการทำงานโซเดียมกับโพแทสเซียมจะทำงานถ่วงดุลกันอยู่ถ้ากินเกลือมากเราจะต้องกินโพแทสเซียมเสริมไม่งั้นท่านผู้ชมจะตัวบวมเพราะว่าในเซลล์ของเราเนี่ยจะมีโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มเป็นปั๊มที่คอยเอาโพแทสเซียมออกโซเดียมเข้าถ่วงดุลอำนาจกันอย่างที่ว่าไปถ้าเกิดเรากินเกลือเยอะจะเห็นว่าปากเราแห้งปากเราเหี่ยวใช่ไหมครับอันนี้แหละก็เป็นเพราะว่ามันขับน้ำออกจากเซลล์และโซเดียมกับโพแทสเซียมยังช่วยควบคุมให้ร่างกายเรามีความเป็นกรดเป็นด่างพอเหมาะด้วยนะครับป้องกันภาวะกรดไหลย้อนหรือกรดเกินในกระเพาะได้ผู้ที่มีภาวะโรคกระเพาะและกรดไหลย้อนควรรับประทานโพแทสเซียมให้เพียงพอเพื่อป้องกันอาการเหล่านี้อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดด้วยอันนี้เกี่ยวกับโซเดียมตรงๆเลยท่านผู้ชมรู้กันดีอยู่แล้วหัวใจเต้นผิดจังหวะโพแทสเซียมกับโซเดียมจะต้องสมดุลกันนะฮะห้ามลืมเลยนะแนะนำให้กินโซเดียมกับโพแทสเซียมนี้คู่กันเพื่อให้ได้ประโยชน์แบบคูณ2แต่ต้องไม่เอนหนักไปข้างใดข้างหนึ่งครับความสัมพันธ์ของโซเดียมและโพแทสเซียมนั้นเป็นแบบผกผันถ้าท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆก็คือระดับโซเดียมของร่างกายสูงโพแทสเซียมจะต่ำโพแทสเซียมสูงโซเดียมจะต่ำด้วยความสัมพันธ์แบบนี้เองทำให้เราต้องกินวิตามินกับเกลือแร่ทั้งสองชนิดให้เป็นเพื่อให้เกิดประโยชน์และก็ไม่เกิดโทษแล้วจะต้องกินเท่าไหร่ฮะถึงจะสมดุลคะ coach bank เป็นคำถามที่ดีนะครับความต้องการโพแทสเซียมและโซเดียมของคุณแต่ละคนขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างมากเลยรวมถึงสถานะสุขภาพและระดับกิจกรรมด้วยถ้าเกิดคุณเป็นคนวิ่งมาราธอนเนี่ยก็ต้องทานมากหน่อยแล้วถ้าเกิดอยู่เฉยๆไม่มีการออกกำลังกายก็ต้องการน้อยหน่อยประมาณนี้แตกต่างกันไปตามกลุ่มตามชาติด้วยครับถึงแม้ว่ายังไม่มีข้อกำหนดชัดเจนองค์การอนามัยโลก WHO ก็แนะนำให้กินอาหารที่มีโซเดียมโพแทสเซียมอย่างน้อยรวมกัน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันถือว่าเพียงพอแล้วครับ มาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่ 5 วิตามินและเกลือแร่ที่ควรรับประทานด้วยกันซิงค์กับทองแดงแร่ธาตุสังกะสีหรือซิงค์เป็นแร่ธาตุที่มีความจำเป็นสามารถพบในเซลล์ทั่วร่างกายได้ เช่นเซลล์เม็ดเลือดแดงและโดยเฉพาะเซลล์เม็ดเลือดขาวเราสามารถพบแร่ธาตุสังกะสีได้เป็นจำนวนมากเลยนะท่านผู้ชมเคยได้ยินใช่ไหมครับกินสังกะสีก็เสริมภูมิคุ้มกันได้ตรงนี้แหละครับเพราะว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวมันต้องการสังกะสีมีส่วนช่วยให้การทำงานของเอนไซม์ต่างๆของร่างกายมากกว่า200ชนิดทำงานเป็นปกติด้วยรวมถึงกระบวนการย่อยและการเผาผลาญต่างๆด้วยครับโค้ชแบงค์พูดได้เต็มปากเลยว่าสังกะสีสามารถช่วยดูแลสุขภาพเราแบบองค์รวมได้เป็นอย่างดีและยังช่วยเรื่องการทำงานระบบภูมิคุ้มกันทำให้เราไม่ป่วยบ่อยด้วยการซ่อมแซมบาดแผลทำให้บาดแผลหายเร็วขึ้นก็ไม่น่าแปลกใจซิงค์ในรูปแบบอาหารเสริมผลิตออกมาขายตามท้องตลาดหลายยี่ห้อเยอะไปหมดเลยไม่รู้จะเลือกยี่ห้อไหนดีโค้ชแบงค์ครับแล้วเขาก็บอกให้กินซิงค์เพื่อลดสิวอันนี้ลดได้จริงไหมครับอันนี้ต้องขอบอกว่าเป็นไปได้จริงนะครับแต่มีข้อแม้ด้วยว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมกินซิงค์มากไปนานไปอาจจะทำให้เป็นสิวได้นะอะไรนะครับกินมากไปนานไปอาจจะทำให้เป็นสิวได้เพราะว่าทำให้ท่านผู้ชมขาดแร่ธาตุทองแดงอันนี้แหละครับเรามาเข้าเรื่องทองแดงกันเลยประโยชน์เด็ดๆของทองแดงก็คือร่างกายของเราต้องใช้ทองแดงในการเปลี่ยนธาตุเหล็กที่มีให้กลายเป็นฮีโมโกลบินฮีโมโกลบินก็เป็นส่วนประกอบของเม็ดเลือดแดงจะได้ไม่ซีดนะทองแดงเราสามารถเข้าสู่กระแสเลือดภายใน15 นาทีหลังจากที่เรากินเข้าไปอธิบายง่ายๆก็คือทองแดงจะเป็นตัวช่วยทำให้ระบบทุกอย่างในร่างกายของเราเป็นไปอย่างปกติครับทองแดงยังจะช่วยให้ร่างกายเราดูดซึมเหล็กได้ดีขึ้นด้วยครับทำไมต้องกินซิงค์คู่กับทองแดงล่ะครับโค้ชแบงค์เป็นคำถามที่ดีสังกะสีและทองแดงไม่ใช่คู่หูกันนะแต่เป็นอริกันที่เราจำเป็นต้องกินร่วมกันเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดหมายความว่าวิตามินกับเกลือแร่ทั้งสองตัวนี้ทำงานขัดแย้งกันแย่งพื้นที่ในการดูดซึมในร่างกายคุณแต่นั่นแหละครับคือประโยชน์ที่เราจะได้รับเราจะไม่ได้ตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปทั้งสังกะสีและทองแดงถ้าอยู่ในร่างกายของเราแบบไม่สมดุลจะไปสู่ปัญหาสุขภาพอย่างอื่นคือส่งผลต่อระดับคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นก่อให้เกิดท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะเกร็งกล้ามเนื้อแล้วเกิดอาการผิดปกติในระบบทางเดินอาหารรวมไปถึงเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดตีบตันดังนั้นเราจำเป็นต้องกินทั้งสังกะสีและทองแดงให้อยู่ในระดับที่สมดุลที่สุดเพื่อให้ร่างกายได้ประโยชน์ครับโค้ชแบงค์ครับเราต้องกินทองแดงกับสังกะสีเท่าไหร่จึงจะปลอดภัยและสมดุลสังกะสีนะคนปกติอายุ 11 ขึ้นไปแนะนำให้กินแค่ 15 มิลลิกรัมต่อวันก็พอแล้วครับส่วนทองแดงกินเพียงแค่ 1.5 ถึง 3 มิลลิกรัมต่อวันทองแดงและสังกะสีในร่างกายท่านผู้ชมจะสมดุลกันและทำให้ได้ประโยชน์ทั้งคู่ครับแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ท่านผู้ชมรอคอยถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่เลือกกินแบบอาหารเสริมอาหารธรรมชาติมีอะไรที่สามารถกินเข้าไปแล้วได้ประโยชน์ของพวกนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยเมนูอาหารเช้าจากธรรมชาติที่มีวิตามินเกลือแร่ที่ส่งเสริมกันคือ 1. วิตามินดีแคลเซียมขอแนะนำเป็นเมนูซีเรียลข้าวโอ๊ต กินพร้อมกับนมถั่วเหลืองเสริมแคลเซียมครับอร่อยแถมยังมีประโยชน์มากซีเรียลข้าวโอ๊ตมีวิตามินดีเยอะส่วนนมถั่วเหลืองมีแคลเซียมก็ตามชื่อเลยครับได้แคลเซียมเต็มๆกันไปเลยเมนูที่2วิตามิน B12 แล้วก็โฟเลตเมนูนี้โค้ชแบงค์แนะนำเป็นสลัดผักขมใส่ถั่วเหลืองน้ำสลัดแบบ low fat นะรับรองเลยว่าจะเป็นมื้อเช้าที่สดใสมากครับผักขมมีวิตามิน B12 เยอะมากส่วนโฟเลตจะได้จากถั่วเหลืองพืชตระกูลถั่วโค้ชแบงค์ให้ทานมาตลอดนะครับมีทั้งวิตามินและเกลือแร่หลายชนิดเลยเมนูที่3ไนอาซินกับทริปโตแฟนมากันแบบง่ายๆแต่อยู่ในท้องด้วยเมนูข้าวโอ๊ตในช็อกโกแลตเสิร์ฟร้อนๆเลยหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยกินแต่โค้ชแบงค์บอกเลยนะครับว่าอร่อยมากวิธีทำก็ง่ายมากเช่นเดียวกันชงช็อกโกแลตร้อนมา1แก้วกับนมถั่วเหลืองก็ดีนะครับเติมน้ำเชื่อมหญ้าหวานให้พอเหมาะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปในแก้วช็อกโกแลตร้อนได้เลยเราจะได้ไนอาซินจากข้าวโอ๊ตส่วนทริปโตแฟนนั้นก็ได้จากช็อกโกแลตครับเต็มๆเลยเมนูที่4โซเดียมกับโพแทสเซียมเมนูก็คือเห็ดย่างโรยเกลือกินคู่กับซอสมะเขือเทศครับในเมนูนี้เราจะได้โซเดียมจากซอสมะเขือเทศธรรมชาติแล้วก็โพแทสเซียมได้จากเห็ดครับเมนูสุดท้ายเมนูที่5สังกะสีกับทองแดงโค้ชแบงค์แนะนำให้ถั่วแดงต้มในช็อกโกแลตร้อนใส่น้ำตาลหญ้าหวานก่อนนำถั่วแดงมาต้มท่านผู้ชมอย่าลืมแช่น้ำ1คืนเพื่อให้ถั่วแดงต้มสุกเร็วแล้วสังกะสีเราได้จากถั่วแดงนะครับเห็นว่าพืชตระกูลถั่วมีแร่ธาตุเยอะรวมถึงสังกะสีด้วยทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ5คู่วิตามินและเกลือแร่ที่ควรที่จะกินด้วยกันก็คือ 1. วิตามินดีแคลเซียม 2. วิตามิน B12 B9 คู่ที่3ไนอาซินกับทริปโตแฟนคู่ที่4โซเดียมโพแทสเซียมคู่ที่5ซิงค์กับทองแดงโค้ชแบงค์พยายามหาสิ่งที่ดีๆที่สุดให้ท่านผู้ชมแล้วหวังว่าความรู้ที่นำมาฝากในคลิปนี้จะมีประโยชน์ช่วยให้ท่านผู้ชมสามารถเลือกทานอาหารเลือกอาหารเสริมและเลือกอาหารจากธรรมชาติควบคู่กันได้แบบประโยชน์สูงสุดนะถ้าท่านผู้ชมสงสัยว่าจะกินอะไรคู่กับอะไรดีจะเม้นจะเมาคำถามมาจะล้างยังไงจะเก็บยังไงจะแช่ช่องแข็งได้ไหมถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับทีโอดอร์ โรสเวลต์เคยกล่าวไว้ว่า แค่เชื่อว่าทำได้คุณก็ประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งการดูแลสุขภาพก็เหมือนกันครับถ้าท่านผู้ชมเชื่อว่าคุณทำได้ก็สำเร็จไปแล้วครึ่งทางท่านผู้ชมเป็นโรคอะไรอยู่อยากจะได้อาหารเสริมสำหรับโรคที่ท่านผู้ชมเป็นหรือว่าอยากจะได้คำแนะนำว่าอาหารเสริมนี้ดีสำหรับโรคที่เป็นอยู่หรือเปล่าอันตรายหรือเปล่าสูตรน้ำปั่นนี้ดีหรือเปล่าทักมาถามกันได้ที่ LINE Coach Bank Market เลยนะครับ @coachbankmarket ขอย้ำแล้วอยากจะรู้ว่าวันวันหนึ่งโค้ชแบงค์กินอะไรก็ไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Coach Bank ครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบความรู้ดีๆที่ถูกต้องทันสมัยเอาไปใช้ได้จริงอย่างนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งให้โค้ชแบงค์ด้วยนะครับสุดท้ายขอให้ท่านผู้ชมที่รักทุกคนสุขภาพแข็งแรงไกลโรคเป็นเศรษฐีความสุขในทุกๆวันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ